กระบะสวยๆมาอีกแล้วหนึ่งคันค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดมองหารถใช้งานแล้วชอบแคปนะคะคันนี้บอกเลยนะคะปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช้งานเพียงแค่ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นพี่ไม่แท้นะคะไม่ได้กรอไม่แต่อย่างใดบอกเลยคันนี้รถสวยมากสภาพดีปี สองพันยี่สิบสาม สองจุดสี่ Z Edition ตัว Smart Cab แล้วคันนี้นะคะพี่ๆถ้าชอบรถนะคะรถกระบะรถใช้งานนะคะแล้วยังสามารถนะคะมีผู้โดยสารไปได้ด้วยเบาะนั่งด้านหลังแคปสบายๆแบบนี้เครื่องแรงๆแบบนี้พี่คันนี้ต้องจัดเลยนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะผ่อนเริ่มต้นในหลัก เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นพี่ๆคันนี้ใครชอบนะคะดูคลิปให้จบแล้วจองกันให้ไวคันนี้บอกเลยนะสภาพสวยจริงหลุดจองด้วยคันนี้นะคะลูกค้าไปต่อไม่ได้ต่อไปก็เป็นลูกค้าเราแล้วล่ะค่ะแต่เงื่อนไขไม่ได้ยากนะดูคลิปให้จบแล้วรีบจับรีบจองรีบทักมาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A วันนี้นะคะอัปเดตรถกระบะสวยๆคันนี้หลุดจองมาเฉยเลยคันนี้นะคะทีแรกเด้งอยู่อยากจะรีวิวคันนี้นะคะเข้ามาใหม่แล้วโดนจองสุดท้ายแล้วนะคะน่าจะเป็นนะคะโอกาสที่ดีของ เอฟ ซี ของเราค่ะไม่แค่ เก้าพัน กิโลไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยคันนี้ สองจุดสี่ Z Edition ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช้งาน เก้าพัน กิโล ราคาดี สามแสน กว่าๆพี่ผ่อนเริ่มต้นในเรทนะคะ เจ็ดพัน นะคะ ในเรทฟรีดาวน์เลยนะคะ สามารถนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะมารับตัวน้องไปดูแลกันได้เลยเรามาดูสภาพความเดิมของน้องแล้วมาดูออปชั่นกันว่าน้องคุ้มแค่ไหนคันนี้นะใครพลาดไปนะถือว่าน่าเสียดายอีกหนึ่งคันนะคะถ้ามองหารถกระบะใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกอีกหนึ่งทางเลือกโตโยต้าด้วยมีศูนย์นะคะดูแลศูนย์บริการทั้งในอำเภอและต่างในจังหวัด แถมยังนะคะค่าดูแลรักษาค่า maintenance ถูกขนาดนี้ใช้งานไปอีกยาวๆพี่คะแถมนะคะข้อดีก็ยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์เครดิตดีประวัติดีพี่ฟรีดาวน์มาได้เลยหนูจัดให้อิ๋วจัดให้ค่ะมาเริ่มต้นด้านหน้ากันเลยนะคะด้านหน้าไฟสวยๆแบบนี้ได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์พี่ๆค่ะนะคะ ดวงไฟเห็นไหมเบ้าไฟยังสวยยังใสไม่มีรอยแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นไอ้น้ำไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีเลยพี่ค่ะหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะมีที่เราสภาพสวยเล่มตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเครื่องเลขถังตัวตัว เอ่อเอกสารนะคะข้อมูลทุกอย่างครบอยู่ในเล่มสามารถเช็คได้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยคันนี้พี่ๆคะสวยจริงสวยจึ้งนะคะสภาพนางฟ้าเลยแต่ราคาแบบ โอ้โหกระจิตริดเมื่อเทียบกับคุณภาพพี่ๆคะอ่ะต่อมานะคะเรามาเริ่มอย่างนี้ เราดูในส่วนของไฟดูส่วนของกระจังหน้าเสร็จแล้ว เรามาดูในส่วนของเอ่อรอยต่อระหว่างกันชนพี่ดูเหลี่ยมดูสีดูคมไม่มีรอยลักยิ้มอย่างนี้สวยๆนะคะ พี่คะไม่ได้มีรอยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอยชนหนักมานะคะ ข้างนี้ดูได้เลยถ้าใครดูรถเป็นไม่ได้เช่าอ่าไม่ได้เข้าหน้ามานะคะ สีเรียบเสมอนะ อันนี้ต้องขอประทานโทษนะแดดส่องนะคะ วันนี้จะรีบมาตอนเช้าไงอ่าโทษทีจะรีบมากลางวันไงปกตินะ กว่าจะเสร็จงานนะกว่าจะได้ถ่ายคลิปเนาะกว่าจะได้อัปเดตรถสวยๆนะค่ำซะแล้ว วันนี้นะคะตั้งใจเลยนะคะ มาตอนอ่ากลางวันเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูนะคะล้อแม็กอลอยแท้จากโตโยต้านะคะ เบ้าโช้คแท้แน่นอนเดิมไม่มีรอยเยิ้มของคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีเคลอะไม่มีกรัง ดูคันนี้ค่ะดูด้านนี้นะคะ หัวน็อตไม่ได้มีขยับบอกเลยคันนี้ใครอยากได้นะสวยนะนะคะอ่าซุ้มล้อนะคะ ดูแก้มนะคะ นูนสวยใสนะคะลักกิมไม่มีเก็บงานหมดแล้วนะคะ เรื่องรอยเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องอรอยหินรอยอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้มีชนหนักร้อยเปอร์เซ็นต์เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆค่ะดูนะคะ ดูสภาพด้านในเป็นยังไงเอ่ยนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อย แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วสวยๆเลยคันนี้พี่ๆค่ะ แล้วนะคะ ถ้าชอบนะทักสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ สอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะเอ่อโอ้โหคันนี้พี่เห็นข้างหลังไหม ข้อมูลนะคะพี่ต้องการติดต่อสอบถามเบอร์ให้ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ แล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ Copy นะคะ เป็นเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ search หาได้เลยนะคะคันนี้นะโดยปกติเขาไม่มีกันชนท้ายมาให้ออกจากศูนย์นะคะ ลูกค้าต้องจ่ายเงินเองหรือไม่ก็ต้องหักจากส่วนลดแต่ที่นี่นะคะ ราคานี้ราคาเดียวฟรีดาวน์ได้ด้วย กันชนท้ายมีมาให้ติดออกจากศูนย์นะไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน นะคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะกระบะนะคะอ่ามี liner ติดมาให้พร้อมๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือครบๆนะคะอ่าไฟเบรกที่สามออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวไฟใช้ได้ปกติ test มาแล้วเรียบร้อยพี่ๆค่ะด้านอ่าด้านข้างนะคะ ด้านผู้โดยสารนะคะ สวยงามไหม อ่าทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านในนี่ไล่ฝ้านะคะ เส้นไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติสวยๆเลยคันนี้คิ้วกันสาดติดมาให้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ไม่ใช้งานเดิมๆแท้ๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สตาร์ทครั้งเดียวติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเรามาดูสภาพภายในกันจ้า เรามาดูสภาพภายในกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเริ่มต้นจากเสาคานประตูเลยคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ค่ะหัวน็อตยังไม่ได้มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ แผงข้างประตูนะคะใหม่ๆเลยวัสดุดีคุณภาพดีจากโตโยต้าแท้ๆเลย ตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ออกทุกรูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยสามก้านสวยๆแบบนี้ ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะพี่ๆค่ะเซ็นเซอร์ถอยนะเวลาถอยมีเสียงเตือนนะคะพี่ค่ะเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดาใครชอบนะรีบจับรีบจองกันให้ไวไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ ดูนะคะ ความใหม่กลิ่นใหม่ยังเดิมอยู่เลยเบาะผ้าสวยๆแบบนี้ฉีกขาดยังไม่มีรอยใช้ถือว่าน้อยมากอะเอาอย่างนี้สภาพให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่า เพราะว่าอะไรดูด้านบนนะนะคะบังแดดยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยพี่ๆขาไม่ได้ช้ำใดๆทั้งสิ้นเครื่องมือแม่แรงนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบๆค่ะนะคะลำโพงเครื่องเสียงออกได้สวยๆเลยคันนี้ smart cab เปิดได้นะคะไม่อึดอัดนะผู้โดยสารไม่อึดอัดนะคะรุ่นนี้นะคะถือว่าเป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งคันนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถนะคะตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายๆกลุ่มเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะพ่อค้าแม่ขายหรือต้องการจะซื้อไปใช้ในสวนในไร่ในนาหรือนะคะพี่ๆที่ชอบรถที่แบบว่าสไตล์แบบนี้นะคะชอบรถสวยๆแบบนี้นะคะสไตล์นี้นะคะขนเข้าขนของได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช้ดีเซลเนาะก็ประหยัดกว่าเบนซินถ้าใครมีเบนซินแล้วต้องการใช้ดีเซลนะคะซื้อไปควบคู่กันได้นะคะใช้ค้าใช้ขายก็ได้หรือว่าจะใช้ในไร่ในนาในสวนนะคะขับขี่ชิวๆนะคะพี่ๆขาเปลี่ยนสไตล์นะบางทีขับรถเก๋งเบื่อมาขับกระบะกันลองดูถ้าใครชอบแล้วรีบจับรีบจองกันไวๆนะคะหรือสอบถามรายละเอียดนะคะทักแชทได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะคะต้องขออนุญาตนะย้ายฝั่งนิดนึงนะแดดร้อนค่ะ <laughs> อากาศนะโอ้เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกพี่คะนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะคอมเมนต์มาหากันได้นะคะ เอฟ ซี นะคะดูคลิปอยู่จากจังหวัดไหนกันบ้างนะเรามาดูทางท้ายกันน้องมาดีกว่าคุยกันด้านนี้เลยนะคะถ้าพี่ชอบนะสอบถามรายละเอียดถึงเอกสารนะคะสามารถฟรีดาวซื้อสดก็ได้นะคะฟรีดาวก็ได้ดาวก็ได้ซื้อสดก็ได้เอกสารไม่ได้ยุ่งยากนะคะซื้อได้นะคะอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้หมดนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลได้นะคะถึงหน้าบ้านเลยรถสไลด์มีส่งให้นะคะพี่ๆค่ะเจอกันได้นะคะมาหาอยู่ก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครพี่ๆถ้าชอบนะรีบจับรีบจองกันให้ไวมีแค่คันเดียวคันนี้บอกเลยสวยจริงมาเห็นรถแล้วจะชอบนะคะอ่าหรือติดต่อสอบถามกันได้ก่อนก็ได้นะคะอันนี้ fast case มาเลยนะคะรับรถภายในหนึ่งวันบัตรประชาชนใบเดียวพี่จัดมาเลยนะคะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทักสอบถามได้ทักสอบถามได้โทรติดต่อได้เบอร์นี้เบอร์ส่วนตัวนะคะให้ไว้ท่านล่างคลิปนะคะมีแค่เบอร์เดียวนะอ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่นะคะอ่ารบกวนพี่ๆนะให้กำลังใจน้องด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด A สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้ติดละติดกดติดตามน้องหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์นะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่นะคะกำลังมองหารถสวยๆรถเกรด A แบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ